สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ แม่หมอก็กลับมาพร้อมข่าวดีจากสิ่งลี้ลับนะคะ สิ่งลี้ลับเนี่ยจะเป็นบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว จะเป็น เอ่อ เทพพรหมนะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้เทวดาประจำตัวก็ได้นะคะ แต่แม่หมอขอแค่เป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่จะมาบอกข่าวดีกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน นับจากวันที่เข้ามาดูคลิปนะคะ จนถึง สาม เดือนนะ บางคนเกิดก่อนหน้านี้ได้นะ บางคนจะเกิดช่วงไหนก็ได้ภายใน สาม เดือนนี้นะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะคะ มาดูซิว่าสิ่งลี้ลับนะคะ จะบอกข่าวดีอะไรให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนได้รับรู้บ้างนะคะ จากวันที่เข้ามาดูคลิปเลยนะคะ มาดูกัน ข่าวดีชาวเมถุน อ่า ใบแรกเป็นบูชาเทียนสุดยอดเลยนะคะ เปิดมาคือสวยงามจริงๆ จับใจเลยนะ ชาวเมถุนนะคะ บูชาเทียน มาดูกันต่อนะคะ อ่า แม่ย่านางนะคะ โอ้โห พระลักษมีนะคะ เยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากนะคะ มาดูต่อนะ อ่า แมงสี่หูห้าตา สุดท้ายเป็นพระวายุ <laughs> บางใบเป็นไพ่เตือนเนอะนะคะ แม่หมอจะบอกว่าไพ่เตือนคือไพ่ที่ดีคือข่าวดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมหรือถลำลึกไปในเรื่องที่ไม่ดี จะได้รู้ในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจนะ ความไม่ประมาทอะไรแบบเนี้ยในการดำเนินชีวิตเนาะ โอเค ใบแรกเลยนะคะ บูชาเทียน แม่หมอจะบอกให้เลยว่าใครที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลสมาธิปัญญาคุณจะเข้าถึงพระรัตนตรัยนะคะ จะเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก แม่หมอจะบอกว่า คุณจะพบเห็นทางออก คุณจะพบเห็นทางสว่าง หาวิธีทางแก้ไขปัญหาชีวิตได้ด้วยสติปัญญา แบบนี้เป็นต้น บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ไปฝึกเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำจิตให้สงบ แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ทั้งโลกอย่างที่บอกไป ไม่ว่าคุณจะเจอเจอปัญหาใดๆในชีวิตก็ตามนะคะ ชาวเมถุนคุณจะแก้ปัญหาได้นะ เออ จะแก้ปัญหาได้จะหาทางออกได้แบบนี้เป็นต้น ถ้าไม่แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง คุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหานะ เออ บางคนเนี่ย หันหน้าเข้าหาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สวดมนต์นั่งสมาธินะ แก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาของตัวเอง แม่หมอจะบอกได้เลยว่าสติปัญญาคุณก็จะแตกฉานด้วยนะคะ ด้วยการฝึกการปฏิบัติแบบนี้นั่นแหละ เนาะ มีพระพุทธรูปตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะ นั่งสมาธิอยู่ด้านบน แม่หมอจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ศาสนาใดก็เป็นไปตามศาสนานั้นๆนะคะ อ้างอิงในศาสนาของคุณได้เลยเนาะอืมแต่นี้แม่หมอจะพูดในเรื่องของศาสนาพุทธแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดทางออกให้กับคุณนะคะ คุณจะเห็นทางออกของชีวิตทั้งหมดเลยนั่นแหละ อะไรควรทำยังไงจะแจ่มแจ้งเลยแหละ มันจะแจ่มแจ้งในดวงจิตเลยแหละ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทางโลกหรือทางธรรมนะคะ ในเรื่องของรถจะให้โชคด้วยนะคะอ่ามีในเรื่องของรถให้โชค แม่ย่านางให้โชคแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะอ่าแม่ย่านางก็จะให้ความปลอดภัยหรือว่าให้โชคให้ความสวัสดีกับคุณนั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะ <coughs> แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ การออกรถใหม่ การซื้อรถใหม่ ดาวน์รถผ่อนรถหมดได้หมดเลย อะไรก็ได้ที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของรถ เรื่องของการเดินทางนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักหน่อยนะ เดี๋ยวไปนั่นไปนี่ตลอดแบบนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ แม่หมอก็ไม่ได้ชี้นำเนาะ ถ้าบอกในเรื่องของรถให้โชคเนี่ย ก็เป็นในเรื่องของทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูนะคะ เออ หรืออีกคนหนึ่งที่ทำธุรกิจการขนส่งการเดินทางแบบนี้ก็จะเฮงจะปัง แล้วนำมาซึ่งความร่ำรวยและการเงินให้กับคุณด้วยนะคะ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถ เรื่องการเดินทางจะดีมากๆ อืม จะเป็นแบบนั้น มีไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นมา แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะอุดมไปด้วยในเรื่องของการเงิน ความร่ำรวย ความเป็นสิริมงคลในชีวิตต่างๆนานาเลยนะคะ เออ เรียกว่าชีวิตคุณมีแต่ความมั่นคง เอ้ย มีแต่ความเป็นสิริมงคลนั่นเอง มีความสดชื่นนะ มีความสดชื่น มีความรักที่ดี ถ้าใครเจอในเรื่องของความรัก คุณจะเจอความรักที่อบอุ่นมากๆ จะเจอคนรักที่ปกป้องคุ้มครองและดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีมากๆนะ ถ้าเป็นในเรื่องเนื้อคู่นะ ถ้าใครพื้นดวงมีเนื้อคู่คุณจะเจอคู่แบบนี้ <coughs> จะเป็นคู่ที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเข้ามา support ในเรื่องของการเงินการทองความสะดวกสบายในชีวิตของคุณด้วยนะ เป็นช่วงที่คุณจะมีสุขภาพดี มีอายุยืน มีความสะดวกสบาย บางคนตั้งครรภ์ บางคนมีในเรื่องของลูกเกิดขึ้น คือเรียกได้ว่าครอบครัวจะมีความอบอุ่นและมีความบริบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็คือมีลูกเข้ามาเติมเต็มเนาะนะคะ มีลูกเข้ามาเติมเต็มในครอบครัว ให้ครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ มีไพ่แมงสี่หูห้าตาเกิดขึ้นแม่หมอจะบอกว่าดำเนินชีวิตด้วยพรหมวิหารนะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไปเปิดดูเอา พรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะอ่า แล้วชีวิตของคุณจะราบรื่น แล้วชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมันจะสะดวกสบายและประสบความสำเร็จทั้งหมด แบบนี้เป็นต้น ชีวิตของคุณจะรอดปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของฟืนไฟนะคะ ไฟป่า ไฟไหม้ ฟ้าผ่า แบบนี้เป็นต้นนะ คุณจะรอดปลอดภัย คุณจะไม่ประสบพบเจอเรื่องแบบนี้เลยนะ ชาวเมถุน แต่ต้องดำรงชีวิตด้วย พรหมวิหารสี่นะต้องดำรงชีวิตด้วยพรหมวิหารสี่ชีวิตคุณจะสบายขึ้นมากจากที่เมื่อก่อนคุณจะต้องลำบากมาก่อนนะชาวเมถุนจะต้องเจอความยากมาก่อนเจอความลำบากมาก่อนแต่นับจากนี้ไปชีวิตคุณจะสบายขึ้นจะดีขึ้น นะคะอ่าจะดีขึ้นแม่หมอจะบอกอย่างหนึ่งนะ ชาวเมถุนเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะโดยเฉพาะเมถุนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เอ่อคุณจะผู้ชายก็ด้วยแหละแต่คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของมือที่สามถ้ากรณีที่คนที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ อ่าระวังในเรื่องของการคบซ้อนการมากรักนั่นเองนะการมีเมียน้อยสามีน้อยสามีหลวงอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมและความดีความมีศีลมีธรรม นะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองแล้วฝ่าฟันอุปสรรคช่วงนี้ไปได้ แบบนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้ติดกับไพ่ใบนี้เป็นไพ่วายุแม่หมอจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณลังเลใจ มันเป็นช่วงที่คุณจิตใจคอไม่หนักแน่นเพราะฉะนั้นไพ่ถึงขึ้นมาบอกมาเตือนถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคู่รักเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีสามีภรรยาอยู่แล้วเนี่ย นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้คุณจะวุ่นวายใจคุณจะ ไม่ได้หนักแน่นพอนะแต่แม่ไพ่ถึงได้ขึ้นมาเตือนนะคะว่าทำอะไรให้อยู่บนศีลบนธรรมบนความถูกต้องแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาหรือความวุ่นวายในชีวิตคุณเพราะวายุเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของลมนะเกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายก็ได้ด้วยถ้าเมื่อไรที่ผิดศีลผิดธรรมข้อกาเมชีวิตวุ่นวายทันทีนะคะ อ่านะในเรื่องของลมในเรื่องของความว่องไวการเดินเรือการเดินอากาศแบบนี้นะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะชาวเมถุนช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางหน่อยไม่ว่าคุณจะเดินทางทางด้านไหนก็ตามแหละจะเป็นแบบนั้น ในเรื่องของอารมณ์บางครั้งเดาทางออกยากนะช่วงนี้อารมณ์เหมือนลมเพลมพัดอ่ะเอออารมณ์ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวไปไปมามาแบบนี้เป็นต้นแต่ทำอะไรค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วว่องไวนะคะช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของความไวนะจะทำอะไรจะไวหน่อยนะจะไปจะมาก็จะไวหน่อยแบบนี้เป็นต้น นะจะใจร้อนนะเอาง่ายๆนะใจร้อนนิดนึง มาดูกันต่อแล้วก็แต่แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการแข่งขันนะโดยเฉพาะการแข่งรถแบบนี้หรือแข่งความเร็วแข่งความไวเนี่ยคุณชนะเลิศเออคุณจะชนะเลิศนะอ่ะมาดูกันต่อนะ โอ้โหพระอุปคุตนะคะแม่ซื้อมีลูกจริงๆชูชกนะ อ่าโอ้โหนอนลงสุดยอดนะคะมีพระอินทร์ขึ้นมาด้วยนะชาวเมถุน มีพระอุปคุตขึ้นมานะคะไม่ขัดไม่ขัดสนยากจนข้นแค้นแน่นอนนะคะการเงินจะดีขึ้นการเงินจะไหลขึ้นจะไหลมามากมาน้อยจะรวยมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วแต่วาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะคนเราเกิดมาก็ไม่เท่ากันแล้วรวยก็ไม่เท่ากันจนก็ไม่เท่ากันแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ถามว่ามันจะสบายขึ้นไหมมันจะสบายขึ้นมันจะไหลลื่นมากขึ้นในเรื่องของการเงินจะหาได้ง่ายมากขึ้นบางคนได้ในเรื่องของทรัพย์สมบัติพระสถานแบบนี้เป็นต้นนะอ่าพระอุปคุตขึ้นมาเนี่ยเป็นพระอรหันต์ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรใต้ท้องทะเลนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงในเรื่องของความอดทนและความเพียรด้วยนะคนที่อดทนในเรื่องของความเพียรการปฏิบัติธรรมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานมานะคะ ความเพียรเนี้ยความอดทนเนี้ยนะคะบ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตคุณนะอ่าบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะการได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะคะอันตรายใดๆไม่สามารถกล้ำกลายคุณได้เลยนะชาวเมถุนนะคะช่วงนี้เป็นเหมือนกับบุญกุศลส่งผลให้คุณแบบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองความร่ำรวยปฏิบัติธรรมก็สมปรารถนานะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแบบนี้เป็นต้น ใครขอลูกได้ลูกนะ แม่หมอจะบอกให้ นะมีลูกลูกให้โชคลูกเกิดมาดีด้วยนะคะถ้าใครมีลูกนะอ่าลูกจะเป็นอภิชาตบุตรลูกดีในช่วงนี้นะคะอ่ามีเกณฑ์มีบุตรมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่นะช่วงนี้ขออะไรก็ได้นะคะอ่าขออะไรก็มักประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของคู่ครองบางคนเจอคู่ที่แก่กว่านะเออคุณแก่กว่าเขาเขาแก่กว่าคุณได้หมดเลยนะคะแต่เขาเข้ามาดูแลดีถ้าเขาแก่กว่าเรานะ ระวังในเรื่องของการทานอาหารท้องอืดท้องเฟ้อนะคะอย่าทานอะไรที่มันมากเกินความพอดีทานอะไรให้มันพอดีอันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือน นะคะระวังโรคสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับช่องท้องต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ มีไพ่นอนลงขึ้นมานะการพลัดพรากการลาจากแบบนี้เป็นต้นอันนี้ไพ่อาจจะขึ้นมาเตือนคุณตั้งแต่ช่วงแรกเนาะ การพลัดพรากการลาจากการไปเกี่ยวข้องกับพินัยกรรมการไปเกี่ยวข้องกับ ประกันชีวิตแบบนี้ก็ได้นะอืมการทำประกันชีวิตการทำพินัยกรรมมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้คุณอาจจะได้เงินส่วนหนึ่งมาจาก การพลัดพรากการลาจากตรงจุดจุดนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่สำหรับบางคนบางท่านที่ปฏิบัติธรรมนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเจริญมรณานุสติก็ได้นะบางคนน่ะไปปฏิบัติธรรมแล้วเจริญในเรื่องของความตายทุกลมหายใจเข้าออกแบบนี้เป็นต้นนะคะก็คือการเจริญมรณานุสตินั่นเองมันเป็นแบบนี้ได้ด้วย นะ มันเหมือนกับว่าดวงคุณช่วงนี้นะดวงแข็งขึ้นนะคะดวงแข็งขึ้นแล้วเหมือนกับการอายุยืนขึ้นนะการไปปฏิบัติธรรมเป็นการช่วยต่ออายุของคุณด้วยด้วยนะ นะคะจะเป็นประมาณนั้นมีไพ่พระอินทร์ขึ้นมาแม่หมอบอกเลยว่ามันไปเกี่ยวกับ ธุรกิจท่องเที่ยว นะธุรกิจท่องเที่ยว เกี่ยวกับข้องกับพระพุทธศาสนาด้วยนะคะอืม การสืบทอดการเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาการปฏิบัติธรรมนะคะการเดินทางด้วยนะนะคะการเดินทางแล้วก็ ความสุขสมบูรณ์ ช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากๆถึงมากที่สุดนะคะ ความสุข ความสนุก ความสบายอก ความสบายใจ แล้วชีวิตคุณช่วงนี้ปลอดภัยด้วยนะคะ ดีทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรมาทำอันตรายคุณได้เลยนะ ชาวเมถุนนะคะ หมั่นเพียรปฏิบัติหรือทำความดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการภาวนา ทำทุกวัน สวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวันนะคะ ชีวิตคุณจะเจริญงอกงามดีแบบมหาศาลเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกนะว่าไม่เกินกรรม ไม่ใช่ว่าคุณจะรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ทุกคนไม่ใช่นะคะ ไม่เกินกรรม แต่อย่างที่แม่หมอบอกแล้วว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยตามบุญตามกุศล เพราะฉะนั้นเมื่อใครรู้แล้วว่าเฮ้ยชาตินี้ชีวิตนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็เร่งทำซะ โดยเฉพาะเรื่องการภาวนานะ มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีจากสิ่งลี้ลับจะบอกอะไรชาวเมถุนผ่านไพ่ทำขวัญมาดูกันนะคะ <coughs> ว้าว ความทรงจำที่ดีเก็บไว้ ความยุติธรรม สร้างรายได้ แล้วก็รักแท้นะ โอเค ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์เจอคู่จริงๆแหละนะคะ เออ มีเกณฑ์เจอคู่แล้วเป็นคู่ที่ดีด้วยนะ เป็นคู่ที่มาส่งเสริมกันสร้างรายได้ สร้างความร่ำรวยซึ่งกันและกัน บางคู่ได้คนที่เขารวยอยู่แล้วอ่ะเข้ามาดูแลเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ ได้เข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน คุณดูแลเขา เขาดูแลคุณ แต่คู่เนี่ยอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันสักหน่อยนะคะ อืม <coughs> แต่บางคนเท่าๆกันก็มีนะคะ แต่ถ้าคนที่เท่าๆกันมันจะต้องเป็นคนที่เคยคบกันมาแล้ว หรือคนที่รู้จักกันมาแล้ว เช่น รู้จักกันในสมัยเรียน เอ่อ รู้จักกันตอน ตอนมหาลัยอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ก็จะอายุเท่าๆกัน แต่ถ้าคุณมาเจอกันตอนโตส่วนใหญ่จะอายุที่แตกต่างกันนะนะคะ จะมีเงินเก็บนะคะ คุณจะมีเงินเก็บ มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สมบัติที่เก็บไว้มากขึ้นนะ จากแต่ก่อนอาจจะไม่มีเลย แต่คุณจะเริ่มมี คุณจะเริ่มเก็บหอมรอมริบนะคะ จะเริ่มสร้างรายได้ รายได้จะมีเป็นกอบเป็นกำแบบนี้เป็นต้น คุณอาจจะมีเพื่อนคู่คิดที่เข้ามาช่วยกันสร้างหารายได้นะคะ จะได้รับความยุติธรรมด้วยบุญด้วยกุศล ตอนนี้บุญกุศลกำลังให้ผลหนักมากนะคะ สำหรับชาวเมถุน บุญกุศลให้ผลหนัก บุญกุศลให้ผลแรง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรคุณจะได้รับแต่ในเรื่องของความยุติธรรม ทำดีได้ดีนะคะ หมั่นสร้างหมั่นเพียรทำความดีเข้าไว้ บุญกุศลกำลังจะให้ผลคุณแบบหนักมากๆอ่ะ เออ มันเป็นแบบนั้นนะคะ มาดูกันต่อ โอ้ การได้รับสิ่งที่รอคอย ตกใจ พบปะสังสรรค์ เอ่อ ช่วงที่ดีที่สุด แล้วก็ ระเบียบวินัยนะคะ อืม ระเบียบวินัย ชาวเมถุนเนี่ยนะคะ จะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยมานาน ไม่ว่าคุณจะรอคอยความรัก ไม่ว่าคุณจะรอคอยความร่ำรวยการเงินหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อ่า คุณกำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น บางครั้งอ่ะสิ่งที่คุณได้อ่ะ คุณอาจจะตกใจกับสิ่งที่คุณได้ มันเหมือนกับว่ามันไม่น่าเชื่อ มันไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้มันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอะไรบางอย่างอ่ะนะ ที่คุณเคยอยากได้แล้วอาจจะลืมมันไปแล้วก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ก็ได้ คุณไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อสายตา คือตกใจอ่ะ เฮ้ยมันได้ได้เหรอ มันมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นไปได้ ที่มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ด้วยบุญกุศลที่กำลังจะส่งผลให้คุณแบบหนักหนักหน่วงเลยแหละนะคะ เออ หนักหน่วงด้านบุญนะ ไม่ได้หนักหน่วง หนักหน่วงด้านไม่ดีนะคะ ด้านดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะสังสรรค์ อาจจะเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่านะคะ หรือว่าพบปะสังสรรค์กับญาติมิตรก็ได้ เพื่อนมิตรสหายก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ เออ มีเกณฑ์จะได้เข้ากลุ่มเข้าสังคมนั่นแหละนะคะ หรือการเข้าพบปะสังสรรค์เจรจาเรื่องธุรกิจแบบนี้ก็ยังได้เลยนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากๆ มีความสุขกับการหาเงิน มีความสุขกับการกินการอยู่แบบนี้ นะคะ กับคนรักกับเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะคะ อืม คุณอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรนะ เป๊ะสักหน่อยก็ได้นะคะ จะบอกว่ายังไงดี มันบางทีมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องระเบียบวินัยเนาะนะคะ บางสิ่งไพ่ก็ออกมาบอกแหละว่าทำอะไรต้องเป๊ะนะ ต้องตรงตามระเบียบวินัย เอ่อ อะไรแบบนี้แหละนะคะ หรือทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะ ทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎตามระเบียบ มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีผ่านไพ่ยิปซีบ้าง มาดูซิว่าไพ่ยิปซีจะบอกข่าวดีอะไรกับชาวเมถุนนะคะ อ่า สิ่งลี้ลับอาจจะบอกผ่านไพ่ยิปซีนะคะ มาดูกัน ว้าว หก หกดาบ ห้าถ้วย เอ่อ เจ็ดดาบ แล้วเมจิเชียน แล้วก็สามดาบนะคะ โอ้ ชาวเมถุน ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนมีเรื่องเจ็บปวดใจอยู่เนาะ มีอดีตนะคะ ชาวเมถุน มีความเจ็บปวดหัวใจอยู่นะคะ มีความทุกข์ใจ มีความเสียใจ นะ แม่หมอจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็ตาม มันจะถูกคลี่คลาย สถานการณ์ สถานการณ์มันจะคลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานก็ตาม ในเจ็บปวดในเรื่องของ เงินความรักก็ตามอะไรก็ได้นะคะ มันจะถูกคลี่คลาย อืม เนาะ เอ่อสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า สลัดพลังงานลบๆออกนะชาวเมถุนนะคะสลัดพลังงานลบๆออกไปสลัดพลังงานลบๆทิ้งไป อ่ะแม่หมอเรียงไพ่ผิด <laughs> ถึงว่าดูงงๆเอ่อสลัดพลังงานลบๆทิ้งไป นะคะอืมแล้วก็เปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะเอ่อมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่แม่หมอจะบอกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะคะมันไม่ยากมันไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะเออมันจะเป็นแบบนั้น ใครที่ทำไม่ดีกับเราช่างเขานะคะคนที่ทำลับหลังคนที่ทำไม่ดีคนที่แอบมองแอบส่องหรืออะไรก็ตามแต่ช่างเขานะคะเดี๋ยวคุณจะได้มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ที่ดีสลัดความทุกข์ความเจ็บปวดออกไปนะคะแล้วคุณจะได้พบเจอแต่ในสิ่งที่ดีๆแบบนี้เป็นต้นแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนชาวเมถุนอย่าใจร้อนนะทำอะไรให้มีสติให้มากนะคะให้มีสติให้มากให้อยู่กับกฎอยู่กับระเบียบวินัยอยู่กับศีลอยู่กับธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรที่มันขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจนะ ทำอะไรที่มันด้วยอารมณ์แบบนี้นะคะมันจะเกิดความเสียหายในชีวิตของคุณนั่นเองนะไม่ใช่อะไรเนี่ยไพ่ขึ้นมานะ อืม เป็นช่วงที่คุณมี sixth sense แรงคุณสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะนะคะเป็นช่วงที่เซนส์สัมผัสแรงมากๆแล้วเรามีเสน่ห์ด้วยนะตัวคุณเองอะนะ การสื่อสารการอะไรก็ดีแหละมีเสน่ห์ไปหมดเลยนะคะใช้ข้อดีของคุณออกมาให้มันเป็นประโยชน์นะ มีคนแอบมองมีคนแอบส่องคุณมีคนแอบดูพฤติกรรมของคุณแอบดูชีวิตของคุณนะคะอืมมาดูต่อ มีเรื่องลับๆล่อๆมีเรื่องที่ไม่เปิดเผย อ่ะมาดูต่อนะคะ สี่ถ้วย King of Wands ห้าเหรียญสิบ ถ้วยแล้วก็หนึ่งดาบ อดทนอีกหน่อยนะคะคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากกายใจนะเออจะเป็นสิบถ้วยเลยแหละชีวิตดีมากๆจะ perfect สมบูรณ์ทุกอย่างนะคะจะบริบูรณ์ค่อนข้างบริบูรณ์เลยแหละนะ หลังจากที่คุณผ่านความ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะหืดกระหืดกระหอบมาแล้วอะ <laughs> นะคะไพ่หนึ่งดาบนี่หมายถึงว่าคุณต้องอดทนจนถึงขั้นสุดผ่านความกระหืดกระหอบจนได้สวมมงกุฎอ่ะเออมันจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายมันก็หลุดพ้นนะคะอืมประสบความสำเร็จแหละในด้านการงานการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยบางสิ่งบางอย่างมันมีโอกาสบางอย่างโอกาสดีๆเข้ามาแต่คุณบางครั้งคุณก็ละเลยนะคุณไม่ได้เปิดรับไม่ได้เปิดใจอย่าเป็นคนจับจดหรืออย่าเป็นคนขี้เบื่อนะต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะเอออย่าเป็นคนขี้เบื่อหรืออย่าแบบ เขาเรียกอะไรนะคิดว่าอันนี้ดีแล้ว ไม่เอาอันอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออบางครั้งนะสิ่งที่มันดีกว่ามันอาจจะกำลังเข้ามาแต่คุณคุณไม่ได้เปิดใจรับรู้ไง มันก็จะทำให้พลาดนะก็จะเป็นแบบนั้นได้นะคะ มาปิดท้ายกันด้วย กันด้วยไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูซิว่าไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศจะบอกอะไรนะคะ ข่าวดีที่ชาวเมถุนจะได้รับจากนี้สามเดือนนะ ช่วงสามเดือนเนี้ยอืมจะได้รับข่าวดีอะไร ว้าว beginning การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่งานใหม่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบนี้เป็นต้น คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ จะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ใบนี้ดีทุกอย่างนะคะ ดีเป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จ การกิจการงานทุกอย่างเลย หน้าที่การงานธุรกิจเนี่ยดีหมดเลยนะคะ ขอแค่เปิดใจให้โอกาสตัวเอง แค่นี้แหละ เป็นพอให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้นะคะ อืม แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จที่รอคุณอยู่ข้างหน้า อืม การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะ เออ เริ่มต้นแห่งความสำเร็จเลยแหละนะคะ ดูต่อนะ decision คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วการตัดสินใจครั้งนี้คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ มาจากการตัดสินใจครั้งนี้ อาจจะเป็นการตัดสินใจเลือกทางเดินอะไรบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อนะ Joy โอ้โห ในเรื่องของความรักดีนะ จะมีเพื่อนคู่มิตร เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ เออ เดินคู่ไปกับคุณได้ แม่หมอบอกแล้วว่าคุณต้องเจอคนที่แตกต่างเข้ามาในชีวิตคุณ บางคนดวงไม่มีคู่คุณอาจจะเจอเป็นเพื่อนเข้ามาก็ได้ เขาอาจจะตัวใหญ่กว่าคุณมาก แต่คุณตัวเล็กกระปิดเดียว หรือว่าเขาอาจจะแก่กว่าคุณมาก คุณเด็กมาก แบบนี้ก็ได้นะ เออ อะไรก็ได้ที่มันมีความแตกต่างกัน หรือเขาอาจจะรวยมากเลย แต่คุณจน อะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็จะแตกต่างกัน หรือต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ มีความแตกต่างแต่อยู่อย่างลงตัวนะ เดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข มันจะเป็นคู่แบบนี้นะคะ openness นะ เปิดใจให้โอกาสและให้อภัยแม้แต่กระทั่งตัวของคุณเองนะคะ เอ่อ ให้อภัยให้โอกาสนะ แล้วคุณจะเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์ไปด้วยในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละนะคะ ไพ่ใบนี้ดีมากๆนะ เปิดใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะ มาใบสุดท้ายแล้วมาดูกันนะคะ ชาวเมถุนจะมีข่าวดีอะไรปิดท้ายนะ สุดยอด understanding นะคะ สุดยอดจริงๆ ปิดท้ายได้สวยงามที่สุด ปิดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ แม่หมอจะบอกว่าชาวเมถุนถ้าฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะ ฝึกปฏิบัติธรรมนะ เผลอๆมีตาทิพย์นะเนี่ยนะคะ อย่างรู้ อย่างรู้อดีตปัจจุบันอนาคต อย่างรู้จิตใจของผู้อื่น แบบนี้เป็นต้น การเข้าถึงจิตวิญญาณชั้นสูง การบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณ หรือการบรรลุธรรมในศาสนาพุทธนั่นเองนะคะอ่าจะเป็นแบบนั้น ไม่มีอะไรที่จะมาปกปิดคุณได้ คุณจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนการรู้แจ้งแทงตลอดนะคะอ่าใครจะโกหก ใครจะทำลับหลัง ใครจะทำอะไร คุณจะรู้ได้หมดด้วยญาณปัญญาของคุณเอง ถ้าเป็นในกรณีทางโลกคุณก็จะ สังเกตมากขึ้น เรียนรู้ได้เร็วและเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ได้มากขึ้นและได้รวดเร็วมากขึ้น คนอื่นตามคุณไม่ทัน ถ้าเรียนแข่งกันนะตามคุณไม่ทันเลยนะคะ คุณจะล้ำลึกมากกว่าเยอะเลย แล้วคุณจะเรียนรู้ได้อย่างแตกฉาน แบบนี้เป็นต้นนะคะเออมันเป็นการมองมองลึกจนถึงภายในแบบนี้เป็นต้นนะคะเออการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งนะ แต่ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมก็อย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะ มีตาทิพย์เหรอ <laughs> มีตาทิพย์หรือมีดวงตาเห็นธรรมนั่นเองนะ ไปเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะ ขอบคุณที่สุดสำหรับคนที่ เอ่อ โอนผ่านบัญชีโดยตรงนะคะ แล้วก็คนที่กดขอบคุณนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอแบบ จริงๆเลยอะเนาะนะคะ ก็ขอบคุณจากใจด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ